ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะมาฝากนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อต่อนะคะพ่อต่อเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะ เพิ่นก็ให้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเข้าแต่เลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ งวดนี้นะคะมาตามต่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่อวันได้เอาตัวเลขแนวทางมาให้มื้อเช้านี้นะคะ คุณพ่อว่าลองเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะนะคะขันมากถึง ถึงจัดนะคะเนาะขันบ่มากก็เลื่อนผ่านนะคะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แนวทางก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นก็มันก็เข้ามาหลายงวดเนาะค่ะแต่ว่าขันมาฮอด เฮาแล้วมันเป็นหยังก่อนมักหลุดนะคะ เอฟ ซี นะคะเนาะนะคะก็เป็นหยังนะคะก็ลองเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะค่าตัวเลข เอฟ ซี นะคะมักชอบนะคะ ถึงเอาไปซื้อนะคะเนาะนะคะนะคะของพ่อต่อนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อนะคะฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะเพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาตอนพี่ตอนน้องนะคะแนวทางมีเขาไม่รุดนะคะ เอฟ ซี ก็ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะเอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะนะคะมาเบิ่งกันเลยนะคะกันบ่เสียเวลาเพิ่นให้บนเป็นบนนะคะล่างเป็นล่างนะคะพ่อตอนะคะ พ่อต่อนะคะ ให้มา <coughs> บนนะคะ บนเพิ่นให้แปดกับสามนะคะ แปดกับสามนะ จับ จับคู่นะคะอันนี้เพิ่นคือให้เป็นท้ายเนาะนะคะให้มาสามสาม สามสาม หกสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม บนเป็นบนนะคะให้บนเป็นบนเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ว่าเด่นที่สามนะคะ ขันบ่มากนะคะ ตัวเลขที่ คุณพ่อเพิ่นจับให้นะคะ สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้นะคะเนาะนะคะ แต่ว่าแปด แปดนี่นะคะเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่จับคู่ให้นะคะ จับคู่หลายหลายตัวมันก็สิหลายตัวนะคะคันผู้ใดบ่มักนะคะ ตัวเลขสามนะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นจับให้ก็เอาแปดนะคะ ไปจับเด้อค่ะกับไป เป็น หกแปดนะคะเจ็ดแปด นะคะ แบบนี้นะคะเนาะนะคะเพิ่นสิบ่จับให้เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ หรือว่า เพิ่นก็จับมาให้ก็สามแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าแปดนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพิ่นจับมาให้แบบนี้นะคะ เอาก็สันเขียนบ่บ่บ่แม่แม่แม่สิเขียนนั่น ตัวเลข ก็สันจับไปเลยเนาะค่ะเนาะนะคะ บนเป็นบน คือสามแปด หกแปด เจ็ดแปด ห้าแปด ฮะ จับไปบนรถนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะเพิ่นให้มาแล้วค่ะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ แต่ว่าสังเกตนะคะ มีสามแปดแปดสามด้วยค่ะที่กลับนะคะ เอฟ ซี นะคะ นะคะ แล้วก็ล่างนะคะ เอา บนแล้วก็ยังสามารถบนอีกอยู่ล่างนะคะ บน โอ้ยล่างนะเห็นบ่ บ่ผิดบ่ถือโอ้ <laughs> เป็นน้ำนมปังนี่ละ นมปังกวนแม่นี่ละ ล่างมาเพิ่นให้หนึ่งกับสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะหนึ่งกับสี่ หนึ่งกับสี่นะคะ ค่ะ หนึ่งกับสี่ จับคู่นะคะเพิ่นให้จับคู่มา หกสี่เจ็ดสี่ หกสี่เจ็ดสี่ สามสี่ แปดสี่ หกหนึ่ง คันบ่มากหลักสิบนะคะ สามารถไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อนะคะ ก็เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง เพราะเพิ่นให้มาเป็นหลักหน่วยนะคะ สามหนึ่งแปดหนึ่ง เด่นที่สี่นะคะ บนเพิ่นเน้นให้ตัวเดียวนะคะ เน้นให้ก็คือ แปดสามเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ล่างเน้นให้ หกสี่ อ่ะ อ่าค่ะ อ๋อค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อต่อนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บนให้แปดกับสามนะคะ แปดกับสามนะคะ ให้ติดแปดกับสามไว้นะคะ จับคู่สามสาม สามแปด หกสาม หกแปด เจ็ดสาม เจ็ดแปด แปดสาม ห้าแปดค่ะ เด่นที่แปดสามนะคะ ล่างนะคะ ไหมาหนึ่งกับสี่นะคะ ติดหนึ่งกับสี่ไว้นะคะ จับคู่ หกสี่หกหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง สามสี่สามหนึ่ง แปดสี่แปดหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อต่อก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พ่อต่อนะคะ ที่เอาตัวเลขแนวทาง เอามาแบ่งปันทางช่องนะคะ ทางช่องก็ได้เอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี อีกรอบนึงนะคะเนาะนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่อง เอาไปพิจารณาเอานะคะ มักถึงจัดขัดถึงผ่านนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ แอดก็ขอให้มืออื่นนี่นะคะงวดวันที่วันที่สิบหกนะคะ มืออื่นก็ขอให้แตกบนแตกล่างกันแล้วกันนะคะเนาะขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ